ตะกร้อสอยมะม่วง เศษวัสดุ ตะแกรงพัดลมครับ ตะแกรงฝาปิดพัดลม นวัตกรรมใหม่ล่าสุด วิธีทำคือพับเข้ามาประกบกันนะครับ ก็เว้นช่องไว้ เก็บมะม่วงปลายก็ทำบีบไว้ เพื่อเกาะขั้วมะม่วง ปลายด้านบนเอาไว้เกาะขั้วมะม่วงแล้วก็ดึง กระชากลง เข้ามาอยู่ในตะกร้อ ไม่ต้องทิ้งครับ ฝาพัดลม ประยุกต์ใช้ เป็นตะกร้อ สอยมะม่วง สอยมะปราง สอยผลไม้ นี่ก็ปล่อยไว้ไร้ประโยชน์ครับ